สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เอฟ เองนะคะ ก็จะมาช่วยเพื่อนๆนะคะ ในการแก้ปัญหาผิวนะคะ แบบ เร่งด่วนนะคะ แบบหน้าเด็กนะคะ แบบ เร็วไวนะคะ ในไม่กี่นาทีเลยนะคะ ก็คืออตัวนี้นะคะ ตัว Instantly Ageless นะคะ ของ Jeunesse นะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะ ถามเข้ามานะคะ แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าใช้ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เอฟจะทำให้ดูนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า Instantly Ageless นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเปรียบเสมือนโบท็อกซ์นะคะ แต่เป็นโบท็อกซ์ชนิดทาค่ะ ปลอดภัยนะคะ เราไม่ต้องเจ็บตัวนะคะ จากการฉีด และที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นนะคะ เราก็สามารถที่จะ มีความมั่นใจนะคะ ริ้วรอยนะคะ ตีนกาถุงในตาก็สามารถที่จะจางหายไปนะคะ ภายในไม่กี่นาทีนะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรตีนนะคะ จากธรรมชาตินะคะ ที่ช่วยในการลบเลือนริ้วรอยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าผลลัพธ์ตรงนี้จะอยู่ได้ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นการ เติมความมั่นใจนะคะ ก่อนที่คุณจะออกจากบ้านนะคะ แต่ถ้าเราใช้ต่อเนื่องค่ะ ประมาณ สาม เดือนนะคะ ริ้วรอยตรงนั้นเนี่ยก็จะจางลงนะคะ ลดลงไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะใช้ตัว Instantly Ageless นะคะ หลังจากที่เราทาครีมบำรุงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าง F นะ F ก็ทาครีมเรียบร้อยแล้ว ถ้าใช้ Luminesce ก็คือหลังจากที่เราทา Day Cream อะค่ะ ตัว ตัวสุดท้ายนะคะ ก็สามารถต่อด้วย Ageless ได้เลยนะคะ แต่ถ้าผู้ชายนะคะ อาจจะไม่ได้ทาครีมไม่เป็นไรค่ะ แค่ทำหน้าเราอะค่ะ ให้เปียกๆนะคะ มีความชื้นนะคะ ก็สามารถทา Ageless ได้เลยนะคะต้องบอกก่อนนะว่าสามารถที่จะทานะคะ บริเวณที่เราเนี่ยต้องการที่จะแก้ปัญหา เช่น ถุงใต้ตาริ้วรอย หลุมสิวนะคะ ร่องแก้มอย่างเงี้ยได้ หรืออาจจะทาทั่วหน้าก็ได้นะคะ หน้าเราก็จะได้เรียบเนียนแล้วก็ตึงยกกระชับทั้งหน้าเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มใช้กันเลยนะคะ ก็เริ่มแรกนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นซองแบบนี้ แต่ตอนนี้บริษัทก็ได้ออกแบบแพ็กเกจใหม่เป็นหลอดนะคะ ก็ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่เนื้อครีมข้างในอ่ะเหมือนกันนะคะ ก็ไปถ้าเป็นแบบซองนะคะ ก็นวดวอร์มครีมนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ อ่า นะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ก็ฉีกเลยค่ะ อ่า เอฟก็ฉีกเลยนะ ค่ะ ก็นะคะ บีบลงหลังมือนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นบริเวณที่เนื้อครีมเนี่ยซึมได้ช้าที่สุดนะ ก็ นะคะเอฟก็บีบประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมนะคะ สีส้มๆอ่อนๆนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องหยดน้ำนะคะ ลงไปเนื้อครีมด้วยนะคะ เพื่อเป็นการวอร์มครีม และช่วยให้เนื้อครีมเนี่ยซึมลงสู่ผิวนะคะ ได้ง่ายขึ้น เอฟก็หยดน้ำลงไปนะคะ นี่นะคะ หยดน้ำลงไปค่ะ ก็วอร์มครีมอย่างนี้นะคะ อ่า ค่ะ โดยที่หน้าเราก็เปียกๆด้วยนะ ค่ะ แล้วเนื้อครีมเนี่ยนะคะ ก็วอร์มครีมแป๊บนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวเอฟจะทดสอบกับหน้าเอฟนะคะ โดยที่ว่าเมื่อเราทาลงไปแล้วอ่ะ เราจะต้องทำหน้านิ่งๆนะคะ ห้ามขยับนะคะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ อาจจะสามารถใช้พัดร่วมด้วยได้นะคะ เพื่อให้มันซึมลงเร็วนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบนั่นเองนะคะ อ่า ลักษณะการทาก็คือแต้มนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่แบบทาเหมือนทาครีมนะ ใช้วิธีแต้มเบาๆนะคะ บริเวณริ้วรอยที่เราต้องการที่จะลบเลือนริ้วรอย อ่า เอฟจะเริ่มจาก อ่า ตาเอฟก่อนเนาะ เอฟชอบใช้นิ้วนางนะคะ เพราะว่านิ้วนางเป็นนิ้วที่เบานะคะ จะทำให้ไม่เกิดริ้วรอยเพิ่มขึ้น
What you want to do is twist off the top. You want to squirt out a very small amount. Flip the lid over and reseal it. So you can use this vial two or three more times. Is tap a very, very thin layer I'm just tapping a very thin layer on her skin, but you want to leave it about ten or fifteen percent damp on the skin. Do not rub it all the way in because the product works as it's drying, so you want it to allow it to do this.
Okay, I'm gonna start a timer. I can't see the,
Now, you haven't seen anything yet.
okay.
You can, you can use Instantly Ageless before or after your makeup. First of all, you want to do all your preventative maintenance and all the good stuff first.
Is it working?
Working.
How long has it been?
What do you see? What are you thinking?
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะ ก็ได้ทาตัว Instantly Ageless นะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ทำหน้านิ่งๆนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สอง นาทีนะคะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ รู้สึกได้ทันทีเลยนะว่าผิวหน้าเนี่ยมันตึงๆนะคะ ก็คือเนื้อครีมเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับกับผิวบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยร่องแก้มนะคะ แล้วก็ริ้วรอยเนี่ยบริเวณใต้ตาก็ค่อนข้างที่จะจางลงนะคะ ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะ ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ ก็ถ้าหลายๆท่านนะคะทำถูกวิธีอย่างที่เอฟบอกนะคะ ก็คือบีบเนื้อครีมมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องอผสมน้ำหยดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการวอร์มครีมนะคะ แล้วก็ทาลงไปแล้วก็ทำหน้านิ่งๆนะคะ มันก็ไม่เป็นคราบนะ และที่สำคัญเนี่ยรับรองว่าใครได้ใช้ก็จะมั่นใจนะคะ เพราะว่าผิวหน้าเนี่ยมันจะตึงกระชับแล้วก็เรียบเนียนมากๆเลยนะคะ ก็เพียงเท่านี้ละค่ะ ก็สามารถที่จะแต่งหน้านะคะ ทาแป้งนะคะ ก็สามารถออกจากบ้านนะคะ ด้วยความมั่นใจได้เลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ เอฟแบ่งปันวิธีการใช้ตัว Instantly Ageless ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครมีคำถามนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามเอฟได้ค่ะ วันนี้นะคะ เอฟ แล้วก็ Instantly Ageless ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ